เริ่ม สิอ่อมฮวก เห็นบ่ บ่เห็น ให้เบิ่งก่อน ก็สิล้างฮวกก่อน เห็นบ่ก่อนบอมแบเขายังบ่ทันว่างเขาไปหาลูก เลิกเรียน เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดเป็นคนเฮ็ดแกงเองเด้อ เนาะ เดี๋ยวข่อยสิขอตัวล้างฮวกล้างอันนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สิล้างฮวกก่อน กะซั่นก็เบิ่งหนังหน้าข่อยไปก่อนกะซั่นนะ <laughs> เบิ่งหนังหน้าข่อยบ่ โอ้ยโทษ อันนั้น ล้างสองสามน้ำพุ่นแหละ แบ่งออกแยกออก ตัวน้อย ตะโดย คันอยากได้ตัวใหญ่ก็ไปเอากับตาโดย มาหอด เพิ่นว่า มาเอาเด้อสิงไข่เพิ่นว่าอีตาโดย ยังบ่ทันได้ว่าอีหยังเลย หาได้อยู่ว่ะมีอยู่สิงไข่เหรอ <laughs> อุ้ยอุตส่าห์เผาขี่รถมอไซค์ไปหาเพิ่นน่ะคันขี่จักรยานย่านสาโพดเพิ่นว่า <laughs> แวะขี่ เอาขี่ออก อิหยังอีกล่ะ โอ้ อยากเฮ็ดอยู่กระจก กระจกในตู้ในเฮือนมัน แตก บ่ว่างดอก มือใหม่ก่อนกระจกตู้เสื้อผ้า
มีกระจกไว้บริการกับท่านหลายอย่างหลายชนิดด้วยกัน ทั้งกระจกสูงกระจกตู้กระจกหน้าต่าง
เพิ่นว่าอยากเห็นหนังหน้าข่อยใกล้ๆ
ว่ามีสิ่งใดแตกหักเสียหายอยู่หรือเปล่า หากมีและต้องการอยากจะเปลี่ยนขอเชิญใช้บริการจากรถหน่วยบริการกระจกของเราได้เพราะที่รถหน่วยบริการกระจกของเรามีกระจกทุกชนิดที่คุณได้เลือกเอาไว้ติดตั้งและซ่อมแซมได้ในเวลา
เขียดอีน่า
และราคาย่อมเยาเป็นกันเองโดยทางเรา
กบหน่อย เอาไว้น้ำคุก่อน มันจะกินมือใหม่ หมกหูนกเว้ย ตาโดย เจ้าอยากเป่ากระสอนบ่ อุ้ยอยากเป่าทรพี <laughs> เป่าทรพีนั่นตอนซีมซื่อๆเด้อ ปากกวางปากบ้าน <coughs> มาล้างอยู่หน้าบ้าน สิได้โตน้อยๆเหลือๆเทให้ไก่ เดี๋ยวฝ่าล้างหัวก่อนเด้อจ้ะ แมงดา ดมก่อน หอมบ่ ปิ่งป่น ใส่กบหน่อย แซ่บ กับแกงเฮือนข่อยก็มีแฮงแต่หลายคัก หืม บ่มาผัดเผ็ด <coughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง นั่น เห็นบ่ มันสิเปียกโทรศัพท์ ขั้นตอนการเฮ็ดแกงฮวกละเด้อ เขาสิว่าติเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้แขกรับเชิญมาจาก ประเทศเม็กซิโก
เออ
นะไปจากหัวลอยอีหลีฮืออีเหลน ละ ปานนั้นเครียดเครียดเครียดซีเรียสซีเรียสเพิ่นว่า
เออเครียดเครียดซีเรียสหลาน
ซีเรียสร้านไข่ร้านเปื่อยเพิ่นว่า
เมื่อยฟัน
โอ้กล่องข่อยกะนี่เนาะ
เอาว่าบ่อยากเว้าเลย นี่มันแอลดิครับโพนี่
บ่
บ่กูบ่ได้กินฮอดข้าวแน่ว่ากูหลาน
นั่นแหละเจ้าบ่อยากมาหาข่อยข่อยสิพากินข้าวกับก้อยซ่า
หลานเป็นแล้วบ่หันบ่อยากกินฮอดข้าวฮอดน้ำกูสิตายย้อนลูกมึงก็จังหน่อยก็เป็นจังซี่ว่ะ
โทษเด้อค่ะจับไอ้กล่องมันหงายหน่อยนึง โอ้เนาะจะแม่นเด้ตอนแรกอะ
จับบักฮู
แกงอ่อมฮวกใส่บักหุ่งเด้อค่ะแล้วก็สิใส่ผสมกับ สิเฮ็ดแบบใหม่ ผสมผสาน กับใส่เห็ด
มาไป
เห็ดตลาด เห็ดตลาดจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไปเอาเห็ดมาก่อน
แล้วประสาทกูดิ
ไม่หยังอะ
ประสาท
เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ย ล้างยัง
ฮะ
เฮ้ย
บ่ฉลาดกูว่ามึงล้างมาแล้วบ่เอาเลยว่ะ
ป้า ล้างอันนั้นซื่อๆล้างแต่เปลือกมันบ่ทันล้างข้างในมันอยู่
นะ นะ ให้มันสะอาด
ล้างบักฮุงก่อน แกงใส่แกงอ่อมใส่บักฮุง บางคนเพิ่นก็ตอบถูกใส่หม้อ
<laughs> เอิ้นให้หลานมานำก็บ่มา
นี่ถ้าเบิ่ง
เอิ้นให้หลานมานำก็บ่มาเว้ยบ่สบายใจป้าหลานเราบ่สบายใจเลย
โอ้ย มันบ่นี่ดอก นี่เด้อหัว
ก็มื้อคืนไปนอนเฮือนน้องได้แตน
นี่เด้อค่ะหัว อันนี้สิผสมผสานใส่เด้อมันลดราคาแน่ก็เลยอันนี้นั่นแหละ อาจจะสิว่ากินดีถอเพิ่นกะอันนี้อยู่เนาะมีผู้เพิ่น บ่ออกนามว่าให้ไปซื้อ จังซี่นะอันนี้แหละ ข้อยอยากกินผสมผสานพุ่นแล้วเพิ่นนั่นแหละสิแกงฮวก ตอนแรกจากบักหุงแล้ว ให้รับสากกระเบื้อ อาจสิยาวเลยเด้อคือผ่านอันนี้แล้วแหละตัดต่อ หนีมือ
เปล่าหลาย
เปล่าไรอยากได้จะไปกาแล้วคิดหัวร้าน เบิ่งกล้องข่อยก็จะเอิดไปทางไหนจะแปลกใจเด้อค่ะคันมันอันโฟกัสบ่ค่อยได้แหม พูดแล้วเพิ่นอยากสู้เสือ อันมันบูบูบาบารุ่นนี้มันสิเป็นจังซี่เองกล่องไอ้
เป็นห่วงหลาน
vivo V9 ถามว่าจะซื้อกล่องอิหยัง
คันบ่เป็นห่วงหลานป่านนี้หัว
ก็บ่ได้อันนี้ดอก
จะดีกว่านี้
ท่าน ผู้ใจดีเพิ่น อันนี้ให้ ใส่น้ำก่อน น้ำก็เป็นน้ำกินที่ตักมาไว้ เพิ่นว่าอยากให้อันนี้ไกลๆก็ยังใส่ขากล่องรุ่นเก่าอยู่ใส่ขากล่องอันเก่าอยู่ ก็ต้อง ว่าอยากเฮ็ดข้างนอกอยู่มันแจ้งแต่ขี้ขานพ้นบ่ว่าบ่แม่นขี้ขานหรอกเด้อจ้ะ มันสะดวกเล่าไปเล่ามาละหาลูกหลานนั่น ลูกละหาหลานเรามาหา ต้มน้ำร้อน
ก็บอกให้หลานมาอยู่ว่า ว่ามันได้หลานมานั่งเล่นกับยายยายมันก็บ่มา
ใส่สีไข่ก่อน เจ้าก็ไปนี่เนาะยังจะมีการเนาะ
นะ
แต่ว่ามีอารมณ์อีหลีเนาะ
เออบ่มีอารมณ์หัวเลย
น้อยๆบ่มีอารมณ์หัว มีอารมณ์หางบ่ บอกให้เราอันนี้เลยเรื่องของเราเราบ่ซีเรียสได้เราซีเรียสหลาน
มันเรียนที่เรียนหลานแห้ง
จังซี่เราเลี้ยงหลานมาสุคนเรา อันนี้สุคนเลยจะไม่กล้า ได้ต่อยร้านเราบ่ได้ก็แล้วกันแหละ แม่นดอกเราก็มีอันนี้อยู่
เป็นน้อยๆแน่ยังโอ๊ตหัวเข่านี่แสบท้องอยู่นี่
ใส่สิงไข่ซอยสิงไข่ใส่แล้วเพราะว่าข่อยล้างไว้แล้วนะข่อยเตรียมไว้แล้วว่าอันนี้ซื่อๆ
เข่าก็บ่กิน
คันบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อจากเมนู หมกฮวก
ว่าเนี่ยว่าคือบ่
โอ้ยเห็นบ่ บ่เขาว่า
นะ
เออ
ว่าก็บ่กินหอดเข่าเนี่ยว่าไปนอนเฮือนนอก วันนี้มามื้อเช้าอีกบ่อยากอีกเห็นมันห่างบ่ให้มันเช้าโรงเรียน บ่ไปโรงเรียนเลย
พริกแห้ง เป็นหยังจังแกงชอบใส่พริกแห้ง พริกแห้งมันหอม ก็ใส่แต่ใดแต่ไรมา บ่ใส่พริกสด คันแม่นเป็นพวกต้มแซ่บต้มหยังจั่งซี้ก็สิใส่พริกสดอยู่ คันเป็นพริกแห้งก็สิใส่พริกแห้งทอด
มันบ่มา มันกวนเป็นหลุยแล้วมันสิแว่เฮือนแว่นั่นแหละ แว่หน้ามัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเม็ดละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใส่บักพริก 10 หน่วย เพิ่นว่าอยากเฮ็ดนำ อันเพิ่นอยากเฮ็ดนำนั่นนะ ในกรุงเทพฯ หรือว่าประเทศนอกมีฮวกบ่แล้ว อยากเฮ็ดนำ อยากให้โฟกัสใกล้ๆ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เว้าหยอกเว้าเล่นไปซั่นแหละ บ่ได้ คลิปนี้อาจสิยาวแน่ ตั้งแต่สอนจนว่าเฮ็ด เพราะว่า
ไปสอนก็ไป
ไปสอนก็อาตายก็อีเบด
โอ้
เอาใส่น้ำไว้ ทะลักน้ำ ปอกหอมแดง
บัดนี้มาให้เจ้ายาย ให้เจ้า ให้ยาย
ให้แล้วเนาะ เฮ็ดแล้วก็แบ่งกันกิน คนละซ้อนสองซ้อนก็ว่ากันไป กินข้าวหลายๆ
บัดนี้เลยไปเอิ้นเจ้ายายจันนิกามาเฮ็ด บัดนี้ยายจันนิกาสะใจว่าบ่มีอารมณ์ ก็เลยแล่นมาในกลุ่มมาซะ
บ่มีอารมณ์เพิ่นว่า หักแล่นมานำกลุ่ม เอิ้นมากินของแซ่บแล้วก็ อุ้ย ค่อยๆ เนี่ยสู ไหนล่ะสิเอาก่อนนี่ไปถ่าเด็กหน่อยก่อนนะ โอ้ย ใส่น้ำ แช่ไว้ หอมแดง ปอกแช่น้ำอยู่ น้ำฮ้อนแล้ว ข่อยสิบ่ใส่บักขามเปียก ข่อยสิใส่ยอดบักขาม เดี๋ยวมันแซ่บ
มะเปียกใส่มันหวาน
แม่นบ่
เอาว่า เออ เป็นไง
มันก็สิใส่ขามเปียกพี่น้อง มันหวานกันซั่นนะ นี่แต่ง่ายอยู่ หอมแดง ล้างแล้วล่ะ ใส่ไปตรงนี้ นั่นล่ะ เกลือเล็กน้อย เวลาตำพริกแกงใส่เกลือเล็กน้อย จั่วจั่วจั่ว
ระวัง ระวังลม ระวังหักคอ อึ๊บลงละมึง
อันนี้นะ บ่ เขาใส่อันนั้นอยู่ เขาใส่ลวดอยู่ โอ้เว้าถึงโทรศัพท์นั่นนะ อุ้ยเนาะเมียนอยู่
มันจะเทือนไหม
บ่นี่ดอกอุ้ย หินอ่อนอย่างนี้จะได้สะเทือน
โอ้ ตามดังเอาแถว่า
นี่แหละสะเทือนเลื่อนลั่น
ประกาศไปบ่
ไปจะไหนเหาะไปโรงเรียน
แม่ไปหลุดของมันไปนั่งขอของอยากจะเอาเบิ่งแม่
ไป
กากาว่า
มันไปหลูดของสิ
เออ
ไปหลูดบัตรไล่ได้หน่อย
เออแม่มันไปหลุดมันก็ไปนั่งเป่า ไปให้
อุ้ยน่ะโทษ
ว่านั่นดินั่นดิมันว่าโอ้มันไปนั่งเป่าว่า
ไอ้คันคอให้ซื้อ
อ้าวแล้วแล้วสารหนึ่งจะได้
อยากจะมีกาเขาเสิร์นไปเป็นแม่ครัว
ว่า
นี่ตั้มมาพริกแล้วแล้วเด้อจ้ะ พริกก็หอมแดง โอ้ยนอจะ
เด้อกลัวเป็นลูกมือได้อยู่กลัว
นี่ พี่ เดือดแล้วน้ำใส่สิงไข่ ตักใส่ โอ้สิใส่ใหญ่จะไม่กล้าถือขากล่องอยู่เด้อนี่
ไป
นี่แหละ นั่นล่ะ
แล้วก็มีการก็สิมาเบิ่ง
มันสิมาเบิ่งแท้ที่สิตักใส่ อะเกย
มันน่ะไปสื่อดิ
เออ อุ้ยแขกรับเชิญนี่บอดีเลย เชิญอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วบอข่อยอันนี้ดอกเพราะว่าข่อยเป็นคนถนัดเฮ็ดเองอะนะ
มันได้หลายอยู่ตัวมันได้หลายตัวนี่
ได้หลายเลยเนาะบ่แม่นอันนี้บ่แม่นคนขี้ขลาด
ตัวละว่าจะนี่เด้พวกเฮ็ดนี่เด้
ใส่น้ำปลาแดกเลยค่ะน้ำปลาแดกสด
เฮ็ดเด้
แล้วก็ต้มมันก็สุก
เฮ็ดล่างซอย
ทอดละพี่
มึงเฮ็ดเองนี่กูเอง
ซอย
ล่าง
นะเออล่างล่างใส่ เดี๋ยวสามทอดละพี่น้อยๆทอดละพี่สามน้อยๆบ่ต้องใส่ได้หลายหน่อหลายน้ำปลาแดก โอ้ อ้าวใส่นี่
นี่กูล้างกูซอยบ่นี่นะ
ก็แค่ตัดจังสิ เห็ดกูนั้น
ต้องสอน
อุ้ย เอ้าตัดใส่ พื้นมันเลียนลงไปสวยๆเลยล่ะ
ตัดสันบ่
ฮะ
ตัดสันบ่ตัดแล้วเนาะ
ตัดแล้วเนาะตัดครึ่ง พอมันเดือดแล้วก็ใส่บักฮุง เป็นละมุนละเมียเนาะ นี่ใส่บักฮุงเพราะว่าสิแกงใส่บักฮุงนำบ่ต้องใส่สมหลายดอกเพราะว่าบักฮุงมันก็สมแล้ว เลยใส่บักขามเปียกตามยายจะไม่กล้าว่านั่นเลย
มันหวาน
แกงอ่อม ใส่ลงไปจะโอ้ยเพิ่นบ่เห็นจะแม่นข่อยมันบ่อันนี้เลย กายเอ้ยกายมาถือกล่องให้แม่เบิ่ง นั่นละมา มีหยังล่ะโต๊ะแตกติ
ไปกับมึง มา
ไอ้ แต่คน ออกออกแอะ
ไม่จะได้ มันบอกพริกมัน ไอ้ขึ้นมันก็ไอ้ว่าเนาะอู้
เออเมียน
อุ้ย มันบ่ได้ไอ้ไก่ได้หนาวไอ้หนาว
ไอ้
ไอ้บอกพริก
สมัครบอกพริก
จะมาบอกพริกเจ๊
โอ้ยยายจะไม่กล้านี่ใส่สมุนไพรไปนำ เม็ดบักฮุง โอ้ย
กูเก็บออกอยู่ไหน
มันสิขม
กูเก็บออกอยู่มันเหลือมัน2
แต่ว่า
เม็ดหนึ่ง
เม็ดบักฮุงนี่ยาดีเลย ใส่ไปแล้วให้ผักเปื่อยก่อนเพราะว่าแล้วก็ใส่เห็ด
อันนี้ดิซอยจะได้เนี่ย
ก็จะได้ที่เจ้าถนัดนั่นแหละที่มันเป็นตาแสบ เออ
เห็ดกระบอกเป็นเนาะปานนั้น
บ่แม่นหยังดอกเห็นจะมีกาจมอยากแกงหัวคือกันก็เลยเอิ่นลามาแล้วก็มาอันนี้ มาแจมนำ เฮ็ดแล้วก็สิห่อให้ลาวอยู่สองซอย
ไปให้ผัว
ไปให้ผัวอีกล่ะ โอ้ย ก็แม่น
บ่หอมไปผัวด้วยไปเลย
เด้อเดือดล่ะ ใส่บักฮุงไปล่ะใส่พริกแกงใส่พริกเครื่องแกงเนาะแล้วก็ใส่ ปลาแดก แล้วก็บักฮุงต้มก่อน เด้อพี่น้องมากิน อ่อมฮวก สิใส่มื้อนี้สิดัดแป้งใส่เห็ดนำ
ซอยน้อยๆ
นะ ข้อยละมักตอนใหญ่ๆกินแบบปาก
ถ้ายังมึง่มีแขวตัวนี้ดิ
จุ มๆโอ้ยเอาออกเลยเนาะมีแขวกับแมนอยู่แต่ข่อยอันหักมัก
จังซี่นะเอา
เออเออจะใส่ละ
เอา
เฮ็ดตอนหน่อยตอนใหญ่ก็ได้ดอกแต่ว่า
เอาเอาผสมไป
บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดตอนหน่อยๆ
อุ้ยตู้มันทีนี่
เออตัดครึ่งแล้วก็เฮ็ดอันเออตัด
ตู้มันนี่
ไปหาเห็ดได้มาแต่ไสยายเลิศ
ในตลาดเลย ในตลาด
เดี๋ยวก็สิบ่เห็นและแหละเครื่องซักผ้านี่
เป็นหยัง
เดี๋ยวไปโรงพัก
ลงพระใส่
โรงพักสนม
นะ
อืม ข่อยบ่อยากได้แล้ว
นะ
ข่อยซักมือเอาดอก
อ้าวพ่อ อะไรวะ เนี่ย เอาไปลงเอาไปเห็นหนัง
โอ้ย
เออนิ่งเนี่ยเลยโอ้ยนางนิ่งแล้วบัดนี้
อีพอ
โอ้ยตานางนิ่ง
มืดเว้ย
ไปแล้วบัดนี้
สิไปละตินั่น
ไปแล้วเลยปืนมันนิ่งว่ะ
ฮะ สิไปแล้วนะ โอ้นักเลงคักเลยว่ะ ฮะ ฮะ
ไปก่อน
อีหยังเปิดเบิ่ง เบิ่งอีหยังอะ แป๊บหนึ่งเพิ่นว่า
ไปก่อนแป๊บนึง
โอ้ย เออไปก่อนไปก่อนแป๊บหนึ่งเพิ่นว่าโอ้ยจะแม่น ให้
เนี่ย
มา ฮวกอันนี้แล้ว ล้างแล้วนี่แล้วให้ยายจะมีกาเอาใส่ โอ้ยเฮ็ดจะสั่นหลายเถิด อุ้ยเนาะ
คนบ่เคยเห็นเนาะ
อีพ่อจ๋า
คนบ่เคยออก
ให้แต่ผัวเฮ็ดจังซี่ว่านี่ใส่ฮวกลงไปแล้ว
คนบ่เคยออกคนบ่เคยเฮ็ด
ผักขะแยงเออผักขะแยงเทใส่กะไอ้กระซ้อนเลยเออ
กูสิกินสิย้อนผัวเหรอเว้ย
เห็นบ่ แกงอ่อม ใส่บักฮุงสับ
ครับ
แล้วก็ใส่เห็ด
อะไรอะไรไม่ใช่ลูก
เป็นจะไดนั่น
สวัสดีครับทีหลังสวัสดีครับกัน
ไห
ผู้ใดอย่างโอ้ตีน
โอ้ยไปนำบ่ทันดอกลูกหลานก็ได้
แกงยัง
โอ้ยแกงสั่งใส่มาอุ้ยผู้ใดเห็นอันนี้ เดี๋ยว อุ้ยเออให้มันหย่อยใส่ถังขยะนั่นแหละบ่เป็นหยังจังค่อยนี่
กินได้บ่
ให้มันเดือด
หือท้องแม่มันกินได้บ่
ให้
มันจะอ้วกมันกินอ้วกบ่
สิเป็นหยัง
มันได้กินหมกอยู่เลย
ใส่ผักขะแยงลงไป
ผู้ใดให้น้องกิน
บ่ได้กินดอก
โอ้ยแต่อีหยังดอก เอาใส่ผักขะแยง
เขาเถียงกัน
จังนั้นนี่เออ ล้างแล้วนี่แล้วมา อู้ เบิ่งยาย
มาอีหลีมาถือ
เออ เออจับดิบเดี๋ยวเด้อ
ไอ้บ่
นี่แกงแล้วออมแล้วหน้าตาเป็นจังซี่เด้อ
มันอยากกิน
เมื่อกี้ให้ร้านยายเลิศ ถือกล่องให้
ไม่บ่เป็น
ว่าพัดบ่ได้กด พัดบ่ได้กด เวลานี่ว่าสิเอาไว้ปน ไว้ปนบ่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นไข่แมงดาไข่แมงดาบ่หอมแมงดาแม่
ให้เบิ่งแน่จ้ะ
เออเบิ่งแน่ก็อุ้มเบิ่งติล่ะเห็นบ่นี่ ซีมเบิ่ง โทรหาไผ
ตัวสิเบิ่งโทรหากินหน่อยมันเอ้าหายซีบ่
โอ้ยแซ่บซีมอีกก่อนหน่อยๆ
อยากกิน
เย้
แซ่บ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 
ที่บ่ได้ทองมันยังอันนี้อยู่
ได้อีหยังดอกยายแตนเอิ้นยายแตนเอิ้นอยู่
แม่กินเลยนะ
บ่ได้เอิ้นเพราะตอนแค่จุดธูปเพิ่นก็มาล่ะ
แก้หัวแก้หัว
กาแฟกาแฟ กาแฟกาแฟล้างครกล้างสากก่อน
มึงกินข้าวหลาย ดูสิ มึงกินกับมึงนะเขาหยังข้าวแข็งหรือข้าว
บ่พี่กายบ่ได้กิน
มันไม่ได้กินข้าวต้มนะ มันบ่กินข้าวต้มมันกินข้าวแข็ง
ผู้ละคนนี่ คุยออกคลิปเลย ยังไงให้มันสะเด็ดก่อน
นอนดิ
เดี๋ยว
นั่นอย่าไปไก่ที่ละมันสมัคร
ตักอันนี้ก่อน เห็นอย่างบ่
ก็จะ
พี่ตักให้ยายจำกาสองกระสอน ตักบอมเบสองกระสอน
กินเลยบ่ กินนม กินนม
อุ้ย
กินอะไร
เพิ่นเห็นหยังล่ะ
ผู้ใด
เห็นหยังเห็นสัตว์หยังเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนี่เด้อให้เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนที่สิตักให้ยายจามิกาสิแบ่งให้ยายจามิกากับบอมเบย์
เออส่ง
ไอ้ลากินน้ำ
ออมฮวก แซ่บๆการันตีเลยพี่น้องสูตรนี้ใส่ข้าวคั่วนำ
อืม
นี่มันเป็นหนังนี่
แกงอ่อมก็ต้องใส่ข้าวคั่ว
นั่นแม่มันตกลงแม่มันหัก
ข่อยก็สิอดซิมบ่ได้อยู่หั่นแหละเดี๋ยวข่อยสิกินข้าวข่อยตักแบ่งให้เพิ่นแล้วข่อยก็สิกินข้าวเลยกับลูกชาย
ได้ตอนนี้แม่นี่นะ
ส่ำนี้ก็เด้อค่ะ ตักแล้วล่ะถุงหนึงให้ยายจามิกา
เขาว่าตัดว่าตัดบ้านเขาว่าให้ตัดเขามาเฮ็ดแล้วล่ะ
ตักอีกถุงหนึงให้บอมเบย์ ถุงอย่างบ่
อุ้ยอย่าอ่านแม่ล่ะมันบ่ทันสุ
นิ้วดันนิ้ว
ฮะ เออ
ไอ้ไปหายใจ
โอ้ยให้กากา คนสอนให้กินแต่หัวสิงไข่กับพ่อ
เออ แจกลูกเดียวเจ้าของเกี่ยวมาจะอิ่มบ่อิ่ม
ไป โอ้ยก็แบ่งกันกินไปกิน
แต่อันนี้สาวเจย
นี่เห็นน้ำหน่อย
กินคนละคำสองคำก็เอาไปทั่ว
อุ้ยมีเห็นน้ำเนาะเพิ่นว่าอันนั้น
มีเฮ็ดแล้วเนาะ
มันไปหาสอนที่นอนกันหน่อย
ป้าไปหา อุ้ยท่านได้เบิ่งคลิปไปสอนติเนาะ
บ่ทันได้เบิ่งคลิปสอนที่เนาะอาจารย์
โอ้บ่ท่านบ่มีบ่ท่านตัดต่อแม่ล่ะมันมีแต่คลิปไอ้นั่นเตรียมโตก่อนไปสอน
อืม อืม มันจะภาพนิ่ง
เออมีแต่ภาพนิ่งภาพอันนั้นบ่ทันลง บ่ทันได้ตัดอยู่อันนี้จะให้บอมเบคนสอน
มันให้มันให้
หาอย่างก่อน
ดีน้องตี
เออโอวัลติน
เอาเบิ่งสอน
อ้าวอ้าวอ้าว
เอา
คนเปื่อยกินโอวัลติน
กินแล้วกินไปอย่าง มันเปื่อย มันเปื่อยนะ
มันสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่น้ำกล่องอยู่ผู้เดียว
สวัสดีครับเบิ่งลูก
สวัสดีครับ
เออโว้ หัวเถิน บอกว่าสวัสดีครับเออบัดนี้ละสลัดปั้นแมว
เขาส่งให้สลาดปั้นหมา มันหอนบ่
นี่แหละยายเลิศแล้วเลี้ยงยายจะไม่กล้าแล้วเลี้ยงร้านนี่ร้านใส่หน่อยเรา ลูกของเพื่อนข่อย
กินเท่านั้น
บ่อยากได้ดอกลูกชายหลานชายมันดื้อเอามันได้
ไม่ว้าย ข่อยอยากให้ลูกเขาไปกระเทยอยู่
ได้ไม่ยิ่งจังเอาไว้
บ่ได้ค่าดองกระซามมัน อย่าให้แต่มันถือที่ถึงตา
อยากได้ แม่อยากได้ไม่ยิ่ง
เป็นหยังสิเป็นแม่หญิงตีนางนั่น
ตัวสิเป็นกระเทยดิ ฮะ
มันบ่ฮ้อนดอกมันถือพัดลม
มันหัวแห้ง
แกล้งแล้วแล้วก็ทาแต่กินบัดนี้เดี๋ยว อุ่นยายจะไม่กล้าแล้วใดอันนี้เฮ้ย
ไม่ได้เลย
อุ้ยขอโทษ ไอ้ละมันโอ้ยหามเลย
หายมา เดี๋ยวก่อนสิมา มามันถือปืนมายิงกูหนึ่ง
เอาเวลาเพื่อนเลยผมว่า
ว่ากล้าแหม
นั่นแกซีมเบิ่ง
มันว่าจะได้ไปก่อนสิมา มันสิมายิงมาแล้ว มันยิงปืนไปแล้ว
บ่ต้องซีมดอก เอาแต่นี้ เอ้า คันบ่อิ่มก็กินกับน้ำปลานะ น้ำปลาแดกใส่หลายๆ แล้วแล้ว
แกงใส่หยัง
แกงใส่หม้อนี่แหละ
พ่อละหลาย
ตอนแรกกูว่าสิเซอร์ไพรส์ได้แกงใส่กระทะ ซีมน้อยๆ จะตรง เออ ให้เอิ้นคุณผ้า มาตาเหลือด้วย
แม่ตอนนั้นละขี้ใส่ผ้า
โอ้ ตอนไหน
ขี้ใส่ผ้า
มันหยอดสิเนี่ย
ผู้ใดขี้หยอดใส่ผ้า
มุนเนาะ
มันชัดเจนไหม มุนเนาะ ข้อยบางเทื่อข้อยก็ว่า โอ้ย เวลาหลายๆ จังซี่ เวลากูตายมาหลายๆ เลย สิฮู้หรือบ่ฮู้ว่าผู้ใดมา มาให้กำลังใจลูก อีหยัง เอาผักแพวไปเสียบในยายเลิศ
เพราะว่าแต่ขนม
เพราะว่างไว้ถ้าผีเลยปล่อย ผักแพว ไหน กล่องอันนั้นนะ กล่อง คือว่ามันบ่มีผ้าใส่เนาะ ซื้อตัวละ 100 ค่ะ
พอแล้ว ตัวที่สนั่นแหละ ไม่กิน หลายๆ
ล้างก่อน มันเป็นอย่างบักหุ่ง
โอ้ เขากินแบบ
โอ้ย กูละเหอะเตอะเตินเบิดละแม่เอ้ย
เดี๋ยว
ซีมเนี่ยขวดหนึ่งก็
ก็เลยต้องกิน
มันบ่ มันขี้เสียบอะ มันเศร้าหาเลย มันขี้เสียบอะ
เอาถุงยางใส่บักหุ่งก่อน ใส่ตู้เย็นล้างไว้นั่นแหละ ตอนกินบ่ต้องเบิ่งดอกเด้อพี่น้อง จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะ แกงอ่อมฮวก พร้อมหน้าพร้อมตา สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ